สวัสดีจ้า เราจะห่อขนมเทียนนะเพื่อนๆ เราจะมาเตรียมใบตองก่อนนะคะ ก่อนห่อเนาะ ใบตองนี่คือว่าถ้าไม่อยากให้แตกนะเพื่อนๆ เราต้องเอาไปนึ่งก่อน อันนี้คือเราไม่มีแดด ถ้าแดดมีเราจะตากแดดเนาะ อันนี้เราเอามานึ่ง นึ่งเพื่อให้มันจะได้ไม่แตกเนาะเวลาห่อ เวลาห่อมันจะได้ไม่แตกแล้วก็เอามานึ่ง นี่เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ เช็ดเสร็จเราก็จะตัดจ้ะเพื่อนๆ ตัดเพื่อให้มันได้รูปทรงที่เราจะห่อเนาะ จะห่อขนมเทียนจ้ะเพื่อนๆ ตัดไปจ้า เสียงดังหน่อยนะคะ รถเยอะ บ้านติดถนนเพื่อนๆ เอ้ย มีแต่เสียงรถ ใบตองของเราเองจ้ะเพื่อนๆ ใบตองหลังบ้าน นี่ได้แล้วนะจ๊ะ เราก็จะเช็ดไปเรื่อยๆ เพื่อน เช็ดไปจนหมดนี่เลยจ้ะ เรานึ่งแล้วเนาะ ใบเขานิ่มแล้ว นี่เราจะมาตัด เช็ดให้มันเรียบร้อย ให้มันสะอาดเนาะ จะได้น่ากินนะเพื่อนๆ เราทำเองกินเองเนาะ ห่อขนมเทียนจ้ะเพื่อนๆ ได้แล้วจ้ะ ใบตองเราต้องนึ่งนะเพื่อนๆ ถ้าไม่นึ่งแล้วมันแตก เวลาห่อมันแตกแล้วแป้งมันจะไม่อยู่เนาะ ต้องนึ่งให้มันนุ่ม มันจะได้นุ่มเนาะเพื่อนๆ มันจะนุ่มนิ่มเพื่อนๆ ตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ เช็ด เช็ดให้มันสะอาดเนาะ จะทำขนมเทียนกินค่ะเพื่อนๆ ทำเองกินเองจ้า ใบตองเราก็ตัดให้มันเรียบร้อย มันจะได้ดูน่ากิน เพื่อนจ๋า มองเห็นอยู่เนาะ เราต้องเตรียมให้เรียบร้อย เวลาห่อมันจะได้ง่ายเนาะเพื่อน ห่อก็ห่อเลย นี่เราเช็ดไปก่อน เตรียมใบตองเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ได้หมดแล้วเราก็มาห่อเนาะ นี่จ้า ตัดไปเลยจ้า